อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ อี พี นี้ครับพี่น้องครับ จะพามาเรียนรู้ครับพี่น้องวิธีการบ่มเมล็ดนะครับอ่าหน่อไม้ฝรั่งก่อนที่เราจะไปเพาะลงถุงนะครับ มีวิธีการแบบใดขั้นตอนแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ครับ
อ่า
มื้อนี้ มื้อนี้พามาเบิ่งขั้นตอนการเพาะเมล็ดเอิ้นการบ่มเมล็ดเนาะอันนี้คือเมล็ดที่เราไปเก็บมาแล้วนะครับเราไปเก็บมาจากสวนแล้ว
ค่ะ
อันนี้เมื่อเราได้เมล็ดมาแล้วเราก็สิบ่มอ่ะพี่บอกขั้นตอนเลยครับพี่
อ่าเกษตรกรต้องเอาเมล็ดนี้ไปล้างน้ำ
นะครับ
สามครั้งถึงสี่ครั้ง เมล็ดที่เป็นฝุ่นที่เป็นแกลบอะไรให้ลอยน้ำไปให้หมดก็ล้างครั้งที่หนึ่งล้างครั้งที่สองล้างครั้งที่สามเมื่อเราได้เมล็ดสามครั้งแล้วที่สะอาดเรียบร้อยแล้ว เราเอาไปแช่น้ำอุ่นหนึ่งคืนนะคะ ทีนี้วันนี้มนไม่ได้มนแค่สาธิตนะคะ มนไม่ได้อบจริงนะคะ ก็คือเราเตรียมน้ำอุ่นได้ไว้สำหรับเหมือนชงลูกนมให้ลูกอะค่ะแช่ไว้ระดับนี้นะคะหนึ่งคืน โดยน้ำอุ่นนะคะหนึ่งคืน
ครับ
พอได้หนึ่งคืนตอนเช้าเกษตรกรก็เอาเอากรองมากรองนะคะ เอากรองมากรอง เอาที่สะเด็ดน้ำมาใส่ในผ้าไว้ ผ้าที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็นผ้าที่ไม่ไม่ไม่ใช่ผ้าขนหนูอะค่ะ เป็นผ้าลื่นๆ
อืมแต่ใครมีผ้าขาวม้าได้ไหมครับ
อ่าผ้าขาวม้าเหรอคะก็ได้ค่ะ
ผ้าขาวนะครับผ้าสีขาวๆครับ
เป็นผ้าลื่นๆ ของมนก็เลือกผ้ากางเกงวอร์มนะคะ
อืม
ที่ไม่ใช้งานแล้ว แต่ผ้านั้นมันก็ต้องซักให้สะอาดเสียก่อน
ครับ
แล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อน แช่น้ำร้อนก็เรียกว่าฆ่าเชื้อนะคะ ทั้งภาชนะกระติกด้วย กระติกนี้ก็จะฆ่าเชื้อด้วยเห็นไหมโอ้ยร้อนร้อนร้อนฆ่าเชื้อให้แห้ง
อืม
เพื่อฤดูฝนป้องกันเชื้อโรคเชื้อราของกระติกนะคะฆ่าเชื้อให้สะอาด เพราะว่าการเพาะที่กระติกไม่สะอาดจะทำให้เป็นราได้นะคะ ผ้าก็ฆ่าเชื้อบิดน้ำร้อนได้หมาดๆเหมือนกัน ทีนี้เราก็เอาเมล็ดเนี่ยใส่ห่อแล้วก็ผูกไว้ ผูกไว้เป็นกระจุก แล้วก็ไปตั้ง เดี๋ยวสมมตินี่เรารินน้ำแล้วก็ตั้งบนนี้ ปิดฝานี้ไว้หกคืน ไม่ต้องเปิดหรือว่าห้าคืนนั้นไปเปิดดู ปิดฝาไว้ให้สนิทเลยนะคะ เอาไปเก็บไว้ ให้มิดชิด อันนี้คือขั้นตอนอบเมล็ดค่ะ
ทีนี้เมื่อเราอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรามันก็จะเป็นเป็น
ที่ขึ้นมาแตกทุกเม็ด
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ
เออมีภาพมีภาพ
เมื่อเมื่อเมื่อมันเป็นแบบนั้นแล้วเราก็เอาไปไปปลูกเลยใช่ไหมไปหยอด
ไปหยอดบนถุงที่เราเตรียมไว้ตอนเมื่อกี้อะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
ที่เราอบ
อี พี ถัดไปนะครับไปดูได้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่สามเม็ดใช่ใช่
อีพีถัดไปนะครับ ใช้หนึ่งถุงต่อ
สามเม็ดค่ะ
สามเม็ด
ค่ะ เพราะว่าการพลาดเรา
หรือ หรือถ้าเราปลูกหนึ่งไร่ใช้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยก็สี่พันถุงค่ะ พอดีเลย ความห่างสามสิบเซน
สี่พันถุง อืม
จ้ะ
อ๋อก็คือว่า ก็คือว่านี่เราคำนวณแล้ว
จะคำนวณแล้วปลูกมาแล้ว
ถ้าหนึ่งไร่ก็ สี่พัน ถุง
ใช่ค่ะ
นะครับ เราก็จะเพาะนะครับ
จ้ะ
หรือถ้าเราไม่รู้ว่า สี่พัน ถุงต้องใช้กี่เมล็ดก็ประมาณ
สามสามขีดต่อหนึ่งไร่
สามขีดต่อหนึ่งไร่
ค่ะ ซึ่งพี่วุนได้ชั่งมาแล้วใช่
ตวงเลย นะครับ ตวงตวงก่อนที่เราจะไปเพาะก็คือสามขีดต่อหนึ่งไร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อเราเอามาบ่มเสร็จแล้วนะครับ เอาไปเพาะก็หนึ่งถุงต่อสามเมล็ด
อืม
นะครับ วิธีการก็อยู่ใน อี พี ถัดไป
ใช่ค่ะ
ตามมาดูได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเนาะพี่มีขายเมล็ดไหม
มีค่ะ มีขายอยู่
ครับเมล็ดขายยังไงพี่
พี่ขายขีดละสี่ร้อยแต่ว่าพี่สอนเรียบร้อยการเพาะการปลูกลงแปลงจนถึงเก็บผลผลิต
ขีดละสี่ร้อย เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จพร้อม
ขีดละสี่ร้อย
สี่ร้อยถ้าว่าเกษตรโลละสี่พันอย่าพูดแล้วมันมากเกินขีดละสี่ร้อย
โลละ โลละสี่พัน <laughs>
มันมันมันไม่แพงหรอกว่าพี่ก็มาสอนน้อง เป็นโค้ชให้น้องจนได้เก็บขายแล้วแถมหาบริษัทหรือว่า
ครับ อืม
อืม ตลาดรองรับให้ด้วย
อืม นี่คือวิธีการบ่มเมล็ดแบบง่ายๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาไปทำตามได้นะครับใน
ค่ะ
อี พี นี้
ค่ะ
ใครอยากดูวิธี อี พี ถัดไปก็รอติดตามแล้วก็เข้าไปดู อี พี ในการเพาะ
ใช่
เพาะเสร็จแล้วปลูกยังไงก็ไปดู อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะทำเป็น
ใช่ค่ะ
อี พี อี พี ให้ทุกพี่น้องได้ดูนะครับ
โอเค
เพื่อความง่ายแล้วก็เข้าใจนะครับ
ค่ะ
แต่ใครที่ไม่เข้าใจก็กลับมาดูใหม่
กำลัง
หรือใครที่อยากทำจริงๆ อยากปลูกจริงๆ
โทร โทร
โทรมาเลยแล้วก็มาดูสวนมันได้เลย
add ไลน์ได้เลย
เบอร์โทรครับผม
อ่าศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งสี่ห้าเจ็ดสองสี่แล้วก็อีกเบอร์นะครับ นี่อีกเบอร์ศูนย์หกหนึ่งสามหกศูนย์หนึ่งสามนะสามหกแปดค่ะ
เบอร์หนึ่ง โอเคครับ ใครที่สนใจเมล็ดเนาะนะครับ แล้วก็ต้นพันธุ์
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่งสามหกศูนย์หนึ่งสาม
หน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
ก็โทรมาที่เบอร์พี่ได้เลยพี่มนต์เนาะ
ค่ะ
ไร่อะไรนะพี่
ไร่ไพลินค่ะ
ไร่ไพลีนนะครับ แล้วก็ฝากช่องเพื่อนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานจะเปิดช่อง YouTube ใครที่สนใจเรื่องหน่อไม้ฝรั่ง อยากเรียนรู้วิธีการปลูกหรือต่างๆนานา ก็คอยติดตามเพื่อนได้ หรือจะติดตามเฟซก่อนก็ได้ เฟซอะไรพี่
อ่าเฟซอ่าเดี๋ยวนะคะจำเฟซตัวเองก็ยาวยาวไร่ไพลินหน่อไม้ส่งออก
นะครับอ่ะ
ไข่มุกอมรดาค่ะ
โอเคครับ ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของเพื่อนไปกดติดตามที่ Facebook ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำช่องเดี๋ยวจะตกข่าว
ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ทันนะ